อินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ไม่มีตราสัญลักษณ์ว่าเป็นยี่ห้อใดนะแต่ว่าตัวนี้บอกว่าเป็น 24 โวลต์นั้นเพื่อน เป็น 24 โวลต์นี่นะ อ่ะดำเนินไปนะครับไม่มีตราสัญลักษณ์สติกเกอร์หลุดหายไปละ ภายในนะครับเป็นแบบนี้นั่นเพื่อน โอ้โห เป็นไรเสียอะไรทีนี้แต่ว่าเห็นสวิตช์มันเป็นแบบนี้นะ จะเสียสวิตช์หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> อ้าวนะครับ ก็ลองดูนะ สวิตช์เสียก็เป็นไปได้นะแบบนี้ เป็นเครื่องเสียนะเพื่อนๆสวิตช์ปิดเปิดได้เฉยเลยนี่ นะครับ <laughs> นะครับแต่ว่าเปิดแล้วมันก็ตัดนั่นแหละนะครับเป็นเครื่องเสียอยู่ครับมอสเฟต น่าจะเสียนะทางไฟออกนะ ครับ ปิดได้เฉยเลยเนี่ย นะครับอ่ะ ดำเนินไปนะครับเป็นช็อตแล้วนะเพื่อนนะ สวิตช์ก็เสียด้วยนะครับ ดำเนินไปนะครับ น่าจะมีการช็อตเกิดขึ้นแล้วละ ทางด้านไฟออกนะ ด้านล่างมีอะไรไหมมีจิ้งจกตุ๊กแกงูเขียวหรือเปล่าไม่มีนะครับ <laughs> บ่มี นะครับ เบอร์อะไร อ่ะทีนี้ตามดูนะครับตัวไหนมันเสียบ้างนะทีนี้ การวัดดูมอสเฟตนะครับเพื่อนๆเอาคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีการช็อตกันหรือไม่อย่างไรนะครับว่ามีช็อตไหมนะครับ เอาคร่าวๆนะเพื่อนคร่าวๆนะครับ โอ้นะครับมีการช็อตนะครับนะอันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับนะคร่าวๆอย่างน้อยก็มีการช็อตแล้วล่ะครับ มีการช็อตของ MOSFET นะครับอ้าวกี่ตัวล่ะครับทีนี้4ตัวอยู่นี่ครับต้องถอดออกมาวัดโดยละเอียดนะครับ เป็นการช็อตทางด้านไฟออกนะครับเพื่อนๆ ต้องถอดหมดนะ4ตัวนี้ครับเอามาวัดให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งนะข้างนอกนะครับ MOSFET 4ตัวนะครับเพื่อนๆ เป็นเบอร์นี้นะ ครับเสียไหมล่ะ แต่ว่าในวงจรมีเสียนะครับ ดูหน่อยนะครับเพื่อนๆเสียไหมนะครับ G D S นะครับ ในการวัด MOSFET ด้วยความรวดเร็วนะครับว่าขา G จะไม่มีค่าความต้านทานกับขาใดๆนะ เราตั้งมิเตอร์สัก 1K นี่ก็ได้นะครับเนี่ยขา G ถ้ามีค่าความต้านทานขึ้นก็เสียในทันทีเลยนะเพื่อนเห็นไหม อย่างนี้ก็เสียเลยนะครับไม่ต้องวัดต่อไปเนี่ย ตอนนี้มีโอกาสดีเห็นไหมมีโอกาสดีเอาไว้ก่อนนะครับ หาตัวเสียก่อนนะครับ มีโอกาสดีนะเนี่ยโอกาสดีนะ เห็นไหม นะครับขา G ไม่มีค่าความทานกับขาอื่นๆนะครับถ้าอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยก็เสียนะครับ เสียไป2ตัวแล้วขั้นต้นเบื้องต้น เดี๋ยวมาดูละเอียดหน่อยทีนี้ตัวที่มันคิดว่าน่าจะดีอยู่นะครับ มาดูนะ ถ้าเอาสีแดงมาจับตรงนี้นะตรงขาตรงกลางเนี่ยถ้าวัดมาที่ขา S เนี่ยมันจะขึ้นข้างหนึ่งเลยนะเพื่อน เหมือนวัดไดโอดเลยเนี่ยเห็นไหม นะครับเป็นแบบนี้มันก็เป็นตามธรรมชาติของเขาเหมือนกับมีไดโอดอยู่ข้างในนะพูดถึงแล้ว นะครับทีนี้ก็มาวัดดูว่ามันจะดีหรือเสียอย่างไรนะครับ ปกติอย่างนี้ก็ขึ้นข้างหนึ่งอะเนาะ แต่อย่างนี้ไม่ขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมไม่ขึ้นนะทีนี้เราก็เอาสีดำมากระตุ้นที่ขา G นี่กระตุ้นที่ขา G เอากลับมาจะวัดขึ้นนะทีนี้ ถ้าอย่างนี้ก็ดีเห็นไหม นะครับเอาสีแดงมากระตุ้นต้องลงนะทีนี้เข็มมัน อย่างนี้นะต้องลงนะเอาสีดำมากระตุ้นนะ ขึ้นนะสีแดงมากระตุ้นเกตบ้างลง ตัวนี้ดีนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ กระตุ้นขึ้นกระตุ้นลง นะครับก็แสดงว่า MOSFET เสียไป2ตัวนะครับเท่าที่เห็นนะทีนี้นะครับในกรณีที่ MOSFET เสียไป2ตัวแล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะจบอยู่แค่2ตัวนะ เราต้องตามดูพวก R พวกอะไร ตามรูปแบบของการซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ R ในตำแหน่งขา G ของ MOSFET ตัวที่มันเสียหายนะเพื่อนก็ตามไปนะจริงๆเราก็ต้องดูทุกตัวนะเพื่อน นี่ครับ ขา G อยู่ตรงนี้ตามดูนะมีอะไรต่ออยู่บ้างนะครับรวมถึงไดโอดนี้ด้วยนะครับไดโอดด้วยนะครับก็วัดหมดนั่นแหละนะครับเพื่อนๆ ก็มุ่งเน้นไปที่ตรงขา G นะครับ มันมีตัวไหนเสียบ้างล่ะนะบางตัวมันก็ บางเครื่องมันก็เสียนะบางเครื่องมันก็ไม่เสียนะครับเพื่อนๆมันไม่แน่นอนนะครับ บางทีก็เสียแต่ MOSFET แค่นั้นนะครับบางทีมันก็เสียไปถึงไดโอดถึง R อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วแต่กรณีนะแล้วแต่เครื่องนะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่แน่นะตัวนี้ไม่แน่นะครับอาจจะมี R ไหมก็ได้ นะครับเพราะว่าตรงนี้นะเพื่อนสังเกตนะครับตัวอักษรหายไปไหนเนี่ย นะครับก็ต้องตามดู เห็นไหมครับ R ที่เป็น R shift มันจะต้องมีตัวอักษรอยู่ที่ตัว R นะแต่ตัวนี้ไม่มีนะตัวนี้มันก็แตกไปแล้วเนี่ย นะเห็นไหม นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ไม่มีเห็นไหม นะครับถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะเพื่อนก็ R ส่วนใหญ่ก็จะเสียด้วยนะอย่าลืมวัดดูไดโอดด้วย ดำเนินการตรวจเช็คนะครับก็หยุดอยู่ที่ R เนี่ยครับเพื่อน R นี่แหละที่มันขาดได้ R ตัวเล็กมาใส่ <laughs> 1K นะครับไม่เป็นไร โอ้มันต้องดำเนินการสวิตช์ก่อนนะครับเพื่อนๆโอ้ ก่อนที่จะทำการต่อไฟเข้าแล้วก็วัด PWM ถ้ามีแล้วก็ใส่ MOSFET เข้าไปนั่นแหละนะครับ ในที่นี้เป็น 20N50 นะครับ ดำเนินไปนะครับในการใส่สวิตช์มันก็ ต้องถอดออกมาเนี่ยถอดบอร์ดนี้ออกมาเนี่ย นะครับนี่ <laughs> ถอดสวิตช์ออก ก็มาเจอบอร์ดนี้นะครับบอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่มีไฟ output ออก 5 โวลต์นั้นเพื่อน ก็เอาไปชาร์จ โทรศัพท์มือถือได้ ชาร์จพวกโคมไฟคาดหัวแบบนั้นก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีใครใช้เดี๋ยวนะ ส่วนใหญ่นะพูดถึงนะ ก็ดำเนินไปนะครับเพื่อนๆก็สำคัญละทีนี้สำคัญก็พันวิดมอสนะครับพันวิดมอสเนาะ ก็ตั้งมิเตอร์ที่50 โวลต์นะ50 โวลต์ AC โอ้มิเตอร์เก่าแล้วปีใหม่แล้วนะเนี่ยปี69แล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่เลย เปิดเครื่องขึ้นมานะครับเอ๊ะทำไมไม่มีเสียงร้องติ๊ดติ๊ดแต๊ดเลยเนี่ยเอาใหม่นะ โอ้ไม่มีเลย มันน่าจะร้องติ๊ดหน่อยนะไม่มีเลยอ้าวนะครับก็เอาสีแดงมาที่ทางขาเกตนะ โอ้ยมันจะทำได้ไหมล่ะเนี่ย ไม่ดีเลยเพื่อนเอ้ยมือเดียวไม่ได้นะเพื่อนไม่ดีไม่ดี <laughs> มันไม่ได้ไง เอาใหม่ฮะ ก็สำคัญมากๆนั่นเพื่อน พันวิดมอส PWM ที่จะไปขับ MOSFET นั่นเพื่อน กวนแปดก็ได้ ตั้งมิเตอร์50โวลต์นั่นเพื่อน50โวลต์ AC เนาะ ก็เพื่อที่จะวัดสัญญาณ PWM พันวิดมอส นะครับ เปิดไฟเข้าเครื่อง เปิดแล้วเนี่ย เปิดไม่เห็นมีเสียงร้องตีดเลย PWM จะอยู่ขา G กับขา S นะครับเป็น AC ด้วยนะเพื่อน G กับขา S นะต้องมีทุกตัวนะครับ นี่ ตัวนี้มีนะครับเห็นไหมภาพมันเนี่ย เห็นเนาะ อย่างนี้นะ ตัวต่อไป ต้องเท่ากันนะ2ตัวเนี่ยนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะต่างไปจากตัวที่แล้วนะ นะครับ จะมากกว่านะครับไฟจะมากกว่านะ และตัวนี้ก็จะเท่ากับตัวนี้นะทีนี้ ต้องได้แบบนี้ด้วยนะเพื่อน ต้องได้แบบนี้นะ2ตัวนี้จะเท่ากัน2ตัวนี้ก็จะเท่ากันนะครับ เป็นแบบนี้แหละทีนี้เราก็ใส่มอสเฟตเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็เครื่องก็จะทำงานเลยนะพูดถึงเนาะ ก็ปิดเครื่องนะครับถอดปลั๊กไฟนะปลั๊ก ถ้าหากว่า มีพันวิทย์มอนแล้วนะ ส่วนมากแล้วก็จะได้เลยนะเพื่อนนะ ปิดเครื่องนะครับปิดเครื่องแล้วไฟยังค้างอยู่นะ ต้องปล่อยให้แรงดันไฟมันตกลงไปซะก่อนนะครับ แรงดันไฟที่มันอยู่ตรง C เนี่ยครับ C ตัวอ้วนเนี่ย แรงไฟประมาณ300โวลต์แล้วนะอยู่นี่ เนี่ยนะครับ มันก็จะค่อยๆลดลงนะครับ ถ้าเราไปสัมผัสที่ไดโอดแถวๆนี้นะก็จะดูดเราได้ นะครับก็ดำเนินไปนะครับเอาหลอดไฟอะไรมาคายมันออกแล้วนะครับ หลอดไฟก็มีหลอดไฟไส้ก็ได้เอามาคายมันออกก่อน คายไปจุมันออกนะครับ เห็นไหม ออกแล้วนะครับ มาถึงไปสัมผัสไปจับไปบายมันได้นะครับไม่มีไฟแล้วนะบายได้ นะครับดำเนินไปนะครับใส่มอสเฟตเข้าไป ก็น่าจะออกเลยนะครับไฟ เพราะมี PWM แล้ว ทีนี้ก็เปิดไฟเข้าเครื่องก็ลองเครื่องนะครับเพื่อนๆหรือใครอยากจะ show off เล่นกำลังภายในก็เอาหลอดไฟมาแล้วก็ต่อเพื่อเป็นการแสดงกำลังภายในก็ทำไปนะครับ <laughs> ลองนานไม่ได้มือมันจะร้อน อ๋อ ไว้เนาะ อ๋อนะครับอย่างนี้แหละนะครับ ทีนี้ก็ประกอบแล้วครับมันมีไฟออกแล้วนะ ก่อนที่จะวัดแบบนี้ก็เอามิเตอร์มาวัดก่อนนะสลับไปสลับมาดูก่อนนะครับมันได้แล้วก็มันได้แล้วก็เอาหลอดไฟมาใส่มันร้อนมือแล้ว ก็เรียบร้อยนะครับประกอบเข้าไป ก็อย่าลืมนะ หากเราปิดเครื่องไปแล้วนะครับหรือเครื่องทำงานปกติแล้วก็ตามนั้นเพื่อนนะ ไฟมันก็ยังค้างอยู่ที่นี่นะแต่อย่าลืมนะอย่าลืมเอาออกนะเนี่ย ดูดเรานั่นแหละ อ้าวออกหมดแล้วประกอบเลย ดำเนินการประกอบเข้ามาในเคสแบบนี้นั่นเพื่อน นี่ก็แน่นดีแล้วนะครับ ตรวจสอบสายต่างๆนะครับแน่นไหมนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ หากไม่แน่นก็หมุนๆเข้าหน่อย บางเครื่องเนี่ยหมุนตัวนี้จะทำด้านนี้หลวมไปด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตรวจสอบแล้วทุกอย่างก็ครบถ้วนนะครับ ตัวนี้ไม่ทราบรุ่นนะ ไม่ทราบยี่ห้อด้วยนะครับ ถ้าจะตามดูจริงๆก็ดูที่บอร์ดเขาก็ได้นะครับก็จะมีเลข บอกรุ่นของแผ่น PCB นี้อยู่นะครับ แต่ก็คงจะไม่ได้ทำขนาดนั้นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนะทีนี้ก็ทำการลองเครื่องหรือว่าจะปิดฝาก่อนลองก่อนแล้วแต่นะครับ เพราะว่าก่อนที่ทำการประกอบเข้าก็ได้ลองไฟแล้ว และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมทดสอบ หลังจากปิดฝาแล้วไม่ใช่ว่าโอ้โหลองก่อนแล้วประกอบเข้ามาแล้วปิดฝาจบไม่ใช่เลย เผื่อบางที ขาอุปกรณ์เนี่ยมันหลุดมันหักมันแตกก็เป็นได้นะตอนที่หมุนน็อตเนี่ยนะครับ นี่ก็ดำเนินการประกอบแล้ว ตัวนี้มันเปิดลงด้านล่างนะ นี่ออนอยู่ด้านล่าง เรียบร้อยแล้วซ่อมเสร็จแล้ว ใช้งานได้อีกหน่อยโต๊ะก็ไหม้ <laughs> จบคลิปวิดีโอการซ่อมอินเวอร์เตอร์แดงไว้เพียงเท่านี้ พบใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ